แบบจกปูนกันสนั่นอ่ะเฮ้ยรถตะกี้รถอีกแล้วอ่ะวัยรุ่นรถอีกแล้วเฮ้ยโอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กันใน Lazy Tower ผมจะพาทุกคนไปเปิดกาชา70 ลูกลุยกันเลยไม่พูดเยอะเจ็บคอเปิดไปแล้ว1ลูกเพราะว่าทดลองดูว่ามันเปิดได้ไหม เพราะว่าเมื่อคืนมันเปิดกาชาไม่ได้เว้ยก็เลยงงว่าเป็นเพราะอะไร เขาปิดไว้อยู่เพราะว่าด็อกโกน่าจะแจกกาชาผิด เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับเดี๋ยวผมจะแบบรีให้เร็วๆด้วยนะกันทุกคนไม่เบื่อนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าจะเฮ้ยรถขอให้ได้รถเถอะวัยรุ่นขอร้อง สะเก็ดไฟนะวัยรุ่น มีอะไรอีกไหมครับ ผมเปิดไปแล้วนะตะกี้นะครับ ผมก็เลยเอ้ยปูนขอปูนได้ไหม เยี่ยม ได้ปูน2อันสวย เก็บไว้เก็บไว้สายปูนสายปูน ที่เก็บไว้จก ยางมะม่วงเถอะมันไม่ออกให้กูเลยยางมะม่วงเนี่ยโอเค เราจะทำการ รีไปนะครับผม แบบเร็วๆเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ ไม่เอาละ ลุยต่อเลยครับผมจะรีนะทุกคนแต่ผมจะรีนะให้ได้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะรีละ โอเคเริ่มกดตรงนี้แล้วผมรีอีกรอบหนึ่งละลุย ใจมันได้เยอะจริง4ถุงก็ถือว่าเยอะแล้วนะ แบบว่าต้องจกกี่รอบแล้วไม่รู้เมืองนี้คือแบบจกปูนกันสนั่นอะ เฮ้ยรถตะกี้รถอีกแล้วอะวัยรุ่นรถอีกแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยรถโอ้สภาพ เชี่ยเกือบได้รถวัยรุ่น โอ้ โห โอ้โหเกือบได้รถเกือบแล้วมึง ไปต่อครับวัยรุ่นนะ ตะกี้พอได้เสียวไงพอได้เสียว ไพลินก็ได้ไพลินก็ได้ไพลินก็ได้ ไม่ออกเลยวะเฮ้ย โอ้โหขนมปังเหรอเนี่ย นี่ผมได้ขนมปังจริงๆใช่ไหม ต่อ น้ำเปล่า น้ำเปล่ามาทำไมเอามาโพกัญชาอย่างงี้เหรอฮะ ขอรีแป๊บนึงนะขออนุญาต ดูก่อนโอเคมาต่อเลย34อันดุย อุ้ยรถมาแล้ว รถต้องมา
รถไหนรถ ขอรถหน่อยได้ไหม เป็นตัวอีกแล้วเป็นตัวเอาวะขอเรียนขอเช็คก่อนจริงๆกลัวคนรอบข้างมาแทงกูอะแล้วเอาไปอะไรนั่นประมาณนั้นแหละ เฮ้ยมาเยอะมาเยอะรถมาเรื่อยๆครับ ผมขอรถได้ไหมวัยรุ่น ผมรู้วิธีรถแล้วเว้ยผมรู้วิธีรถแล้วเว้ยผมรู้วิธีรถออกแล้วเว้ย ผมรู้วิธีรถออกแล้วเว้ย ผมรู้วิธีรถออกแล้วเว้ยเดินไปเดินไปเดินไปแล้วกดเลยเปิดท้ายเลยรถมาแน่รถมาแน่อ้าว ไม่หลอกกูนี่หว่า ทองกูละคำเออที่เด็ดสุดก็กูละคำแหละวะตะเกียเอา ไม่ใช่ทองดิ กระเป๋าไหมกระเป๋าไหมเก็บไปก็ดีเออเก็บไปก็ได้
สะเก็ดไฟก็ออกครับ ไปต่อ ใบกัญชาเอาก็ได้วะเออเอาก็ได้ เผื่อใครอยากขายอะไรเงี้ยไงเออ แต่ทำไมมันไม่มีเสียงตึ้งขึ้นหรอวะ ปูนได้ไหมปูนซะโอ้โหไม่ปูนวะถุงละ10เนี่ยไม่ปูนวะ ถ้าปูนเนี่ยจะดีมากเลยนะดีมากๆเลยปูนอ่ะเอาจริงๆ อย่างมะม่วง ออกอันเดียวเออสองอัน ถามว่า2อันดีไหมผมบอกเลยว่าดีมากเพราะว่าบางคนก็คือเอารถ50โลมาเนี่ย ไม่ได้สักอันนะครับอย่างผมเนี่ยเออดวงไม่รู้จะไปไหนก็ไม่รู้ดวงกูเนี่ย ก็คือแบบมันแย่มากนะยางมะม่วงกว่าจะออกแต่ละทีหนึ่งอะ ที่ผมดีใจ2อันผมก็ดีใจแล้ว ไม่ต้องไปแบบเดินไปฟาร์มแล้วรถ มีรถด้วยเฮียรถโอ้โหกุมขมับเลย เฮียมีรถด้วยอยากได้รถน่ะถ้าได้รถน่ะจกปูนสบายเลยนะน่ะ วาสนาได้แต่นั่งมองอะไรปะ ได้แต่นั่งมองให้เขาเดินจากไปแค่นั้นแหละให้เขาหมุนผ่านไปในชีวิตผม วาสนานะวาสนาคนจะได้เศษเหล็กกันเนาะ มีอะไรให้ผมหน่อยไหมฮะ มีอะไรให้ผมดามใจผมหน่อยไหมแบบดามใจผมอะเออ ตะกี้มึงลุ้นมาก
ปูนขอปูนได้ไหมขอปูนทองแดงเมื่อมาทองแดงฮะเท่ เฮ้ยรถต่อรถต่อ ขอรถได้ไหมครับเอาใบกัญชาเอาทำไมใบกัญชา ปูนปูน อย่างไรขอปูนหรือว่าเอา เรียนนะเรียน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 แสงแดดตอนเย็นก็จะไม่สวยประมาณนี้แหละมันลงรีเทคมันได้ที่แสงแดดอะเอาละไปต่อเรียนนะครับผมเรียนมันต้องได้ของดีบ้างอยู่วะเฮ้ยแบบเดือดๆเลยอะวัยรุ่น ของดีไหม ไปกัญชาของดีตำรวจเล่นกูแล้วขออนุญาตขอไปเก็บเลยนะครับว่าของนี่เยอะมากจะไปกัญชาเล่นเล่นแล้วเอาเศษเหล็กมาทำไมเนี่ยเอาเศษเหล็กเว้ยเออ ติดตัวได้ที่
อะเพชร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 อีกแล้ว ปูนนะขอปูนนะ ขอปูนเถอะเอาขอปูนได้ไหมล่ะ มรกตก็เดียวเออมรกตก็ได้ ขายปูนแพ็คมีปูนแพ็คปูนพอ น้ำเปล่า น้ำเปล่ามาทำไมน้ำเปล่าโอ้โห วัยรุ่นนี่ก็เกินจริงๆเลย ปูนโอเคได้ปูนอยู่ มาครับ10ถุงแล้วครับ ไม่ต้องไปจกให้เสียเวลา ได้10ถุงนี่ก็เท่ากับบูปิน2อันแล้วนะเนี่ย ปิ่นโตอีกเอ้ยต้องอย่างนี้ดิวะ โดนปล้นซะละเนาะร้องไห้นะเนี่ย ไปครับ ปิ่นโตได้ไหม ปิ่นโตหรือเปล่าไม่ได้ปิ่นโตมืดแล้วนะครับวัยรุ่นเปิดตั้งแต่เช้าอ่ะ โอ้ รถไอ้เชี่ยรถผ่านกูไปตะกี้โอ้ มีรถให้ผมไหม ผมขอรถเถอะได้ไหมผมขอรถได้ไหม เฮ้ยตะกี้เกือบได้รถจริง แบบโอ้โหน้ำเปล่า มึงก็เกินเนาะธาตุฟงธาตุไฟก็ไม่ให้กูเลยเว้ยเฮ้ย ไปครับวัยรุ่น นี่ไงพอกูบอกปุ๊บมึงมาปั๊บเลยเดี๋ยวกูจะใช้ให้หมดเลยนะคอยดูนะไอ้น้ำเปล่าไอ้ของกินอ่ะคอยดูดิ เดี๋ยวใช้ให้คุ้มเลยคอยดูเถอะ ได้ เดี๋ยวกูใช้ให้คุ้มแค่นั้นแหละ เดี๋ยวใช้ให้คุ้มครับไม่ต้องห่วงไอ้น้ำเปล่าอะไรเนี่ย ขอภาพทีมแล้วกันได้บุราคำไพลินเฮ้ย ขอลดได้ไหม โอ้โหขี้เหร่สุดก็ทองแดงนี่แหละวัยรุ่นเอ้ย ไปครับต่อครับ700 บาทถือว่าคุ้มไหมก็ได้อยู่700 บาทอ่ะเออได้มา 4,500 แล้วก็โอเคแล้ว ได้มาอีก500 5,000ละเอา10,000เอาเฮ้ยผลฟาร์มรอบเมืองเลยเว้ยเฮ้ยเอา ดีอยู่ ปูนนะ ปูนซะ แล้วงานสุดท้ายขอร้องละ จงมาเถอะ รถสุดที่รัก วาสนา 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 โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายทุกคน